สวัสดีครับอยู่กับผม Phatพาไป คลิปนี้จะพาทุกคนมาเปลี่ยนบูทล้อ เพื่อป้องกันอาการล้อส่ายฮะในอนาคต ตอนนี้รถผมก็ใช้งานไปแล้วที่ สองพันห้าร้อย กับอีก ยี่สิบหก กิโลฮะใช้งานน้อยฮะแต่ก็ต้องเปลี่ยนนะเพื่อป้องกัน อาการล้อส่ายในอนาคตฮะเราก็ไม่รู้ว่าอาการเนี้ยมันจะเป็นทุกคันหรือเปล่าฮะแต่ก็ เปลี่ยนไว้ก่อนเลยดีกว่าจะได้สบายใจ อ่ะเดี๋ยวผมจะหมุนล้อรถผมเนี่ยให้ทุกคนได้ดูก่อนนี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะ หมุนก็ลื่นๆนะไม่มีปัญหาอะไรนะอ่าลื่นๆเนี่ยอ่ะมาดูขั้นตอนวิธีในการถอดประกอบกันเลยขั้นตอนแรกฮะถอดสายเซ็นเซอร์ท่อตัวปลั๊กสายเซ็นเซอร์ท่อเนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณคอยไฟของ Forza นะนี่ฮะจุดที่ผมชี้ เอาไขควงปากแบนนะงัดลงไปแล้วก็ ดึงออกได้เลยฮะ อ่า โอเคฮะขั้นตอนแรกฮะ ขั้นตอนที่สองก็ถอดน็อตที่ยึดท่อฮะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวโดยใช้ประแจเบอร์สิบสอง อ่าจะมีน็อตยึดท่ออยู่ แล้วก็อีกสามตัว เป็นน็อตยึดกับสวิงอาร์มฮะ ถอดโดยใช้ประแจเบอร์สิบสี่ฮะ อ่ะเสร็จสับเรียบร้อยครับจุดนี้ก็มีน็อตอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวนะแล้วก็ปลั๊กเซ็นเซอร์ท่อมีอยู่แค่นี้ ต่อมามาทำการถอดฝาครอบชุดสายน้ำมันเบรก ตัวนี้ก็ใช้หกเหลี่ยมเบอร์ห้า เสร็จแล้วก่อนที่เราจะถอดสวิงอาร์มจุดนี้ผมมีเคล็ดลับเล็กน้อยนะคือการถอดล้อออกก่อนนะไม่ใช่ถอดล้อสิถอดถอดน็อตครับเนี่ยขันน็อตตัวนี้ให้มันหลวมๆก่อนนะยังไม่ต้องขันออกก็ได้นะเพราะว่าถ้าเราดึงเบรกออกแล้วเนี่ยจุดนี้มันจะถอดยากนะจุดนี้คือเราใช้เบรกในการช่วยในการจับล้อไว้เพื่อป้องกันล้อหมุนตามในการหมุนน็อตออกอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะ เสร็จแล้วก็ทำการถอด ดิสเบรกนะ ตัวดิสเบรกก็มีน็อตอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองตัวนะ แล้วก็น็อตยึดสายเบรกสองตัวจุดนี้ เป็นน็อตเบอร์แปด เสร็จแล้วก็ถอดออกได้เลยจุดนี้ให้เราถอดปลั๊ก เอ บี เอส ออกก่อนนะเพื่อป้องกันการยุ่งยากในการถอดถ้าเราไม่ถอดเนี่ยเนี่ยเวลาเราดึงสวิงอาร์มออกเงี้ยมันจะติด กับสวิงอาร์มด้วยนะแนะนำให้ทุกคนถอดก่อนนะจุดนี้ ถอดน็อตยึดสวิงอาร์มอะ โดยใช้ประแจเบอร์สิบสี่ จุดนี้ก็มีน็อตอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามตัวนะมีน็อตตัวแรกก็จะเป็นน็อตโช้คน็อตยึดสวิงอาร์มอีกสองตัวเสร็จสับเรียบร้อยก็ถอดน็อตตรงล้อออกได้เลยฮะตัวนี้ก็ใช้ประแจเบอร์ยี่สิบสี่นะ น็อตยึดล้อกับสวิงอาร์มเนี่ยก็จะมีแหวนรองด้วยนะทุกคนตรงนี้ก็อย่าลืมนะอย่าลืมนะตอนประกอบก็อย่าลืมแหวนนะ อ่ะก่อนถอดสวิงอาร์มก็ให้เราถอดสาย เอ บี เอส ด้วยนะสาย เอ บี เอส ก็จะอยู่ตรงบริเวณคอยฮะถอดเหมือนกับปลั๊กเซ็นเซอร์ท่อฮะ ง่ายๆฮะ เวลาถอดออกมันจะได้ไม่ยุ่งยากฮะจะได้ไม่ติดสายแบบผมแบบนี้ของผมคือไม่ได้ถอดนะ ถอดที่หลังครับของผมอันนี้คือผมบอกไว้ก่อนนะให้ถอดสายปลั๊ก เอ บี เอส ออกก่อน มันจะได้ไม่ยุ่งยากจะได้ไม่เกะกะ อ่ะต่อมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ถอดบังโคลน กันดีดนะกันดีดหลังก็เรียกกันดีดนะ โอเคเสร็จสับเรียบร้อยโช้คก็ต่อไปโช้คก็มันเกะกะนะเวลาถอดล้อเนี่ยมันจะถอดยากฮะจุดนี้ก็ให้เราเอาเชือกฮะมัดไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ดึงล้อแม็กออกมาได้เลยฮะนี่ เสร็จสับเรียบร้อยครับ ไม่ยากฮะ ต่อมาครับมาถอดบูทล้อตัวในนะตัวนี้ก็เรียกตัวในฮะตัวเล็กก็ตัวนี้โดยใช้ไขควงปากแบนสองตัวฮะค่อยๆงัด อ่ะค่อยๆงัดครับตรงนี้มันจะแน่นนิดหนึ่งนะเพราะว่าตัวบูทล้อเนี่ยมันจะติดอยู่กับ ซีลนะตัวนี้ตัวยางเนี่ยก็จะดูดไว้ก็ทำแบบผมฮะค่อยๆงัดออกมาแล้วก็เสร็จสับเรียบร้อยอ่ะต่อมาเรามาดูบูทล้อที่เราจะทำการเปลี่ยนนะผมจะเปรียบเทียบไปดูเลย ระหว่างบูทล้อแต่งกับบูทล้อเดิมอะบูทล้อที่ทางโรงงานเนี่ยเขาใส่มาให้เทียบกันชัดๆเลยฮะเนี่ยขนาดความใหญ่ความโตเนี่ยต่างกันเยอะเลยนะบูทแต่งนี้จะใหญ่กว่าเยอะฮะเพิ่มหน้าสัมผัสเพิ่มขึ้นอีกนะบูทเดิมนี้ก็จะหน้าสัมผัสเนี่ยมันจะน้อยกว่าบูทแต่งนะมันจะเล็กกว่าพื้นที่สัมผัสน้อยกว่าอ่ะต่อมาตัวบูทด้านในฮะด้านในก็ขนาดก็เท่ากันนะแต่ว่าตัวแต่งเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าบ่ารองเนาะคล้ายๆกับแหวนนะแหวนเพิ่มมาอีกเพิ่มความใหญ่อะเพิ่มหน้าสัมผัสในการรับกับน้องแม็กเนี่ยเราจะได้จับเต็มๆเลยคราวนี้ของเดิมนี่เล็กมากฮะนี่ครับความต่างกันเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะอันนี้คือน้ำหนักของบูทล้อเดิมนะมาดู บูทแต่งนะ โอ้น้ำหนักนี่ต่างกันเยอะเลยนะ บูทเดิมอะน้ำหนัก บูทแต่งอะ ต่างกันเยอะครับต่างกันเยอะ อันนี้คือรอยอะรอยที่ บูททางโรงงานเนี่ยก็ใส่มาจะเห็นได้ว่า บูทเดิมเนี่ยหน้าสัมผัสนี่น้อยมากฮะ อ่ะพอใส่บูทแต่งลงไป จะเห็นได้ว่าหน้าสัมผัสนี่ เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยฮะจับเต็มๆเลยกันเนี่ย อ่ะต่อมามาดูตัวด้าน ดิสเบรกบ้าง เดี๋ยวผมจะใส่ตัวบูทแต่งให้ดูก่อน ถ้าใส่ก็วิธีการใส่ก็แบบนี้นะให้หน้าที่มีด้านกว้างเนี่ย สัมผัสกับล้อแม็กแบบนี้นะ จะเห็นได้ว่าบูทแต่งกับบูทเดิมเนี่ย หน้าสัมผัสเนี่ยต่างกันเยอะมากฮะจุดนี้แหละที่ทำให้ ล้อแม็กเนี่ยมันเกิดอาการส่ายอะเพราะว่าหน้าสัมผัสมันน้อยฮะ เทียบกันให้ดูแบบชัดๆเลย ของแต่งนี่หน้าสัมผัสใหญ่มากฮะ อ่ะโอเคฮะมาเริ่มทำการประกอบติดตั้งเลย ก่อนติดตั้งก็ให้เราทำการทาจาระบีก่อนนะ ทาจาระบีลงไปฮะเพื่อป้องกันการเป็นสนิมแล้วก็หล่อลื่นเนี้ยวิธีใส่ก็ ให้เราค่อยๆดันลงไปฮะมันจะมีซีลยางอยู่นะตรงนี้ก็อาจจะ ยากนิดหนึ่งฮะแต่ก็มันไม่ยากเกินความ สามารถเรานี่ค่อยๆดันลงไปฮะ เสร็จแล้วก็จาระบีฮะทาตรงบริเวณเฟืองฮะ ทาแบบเยอะๆเลยครับไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเปลืองฮะจัดเต็มไปเลยไหนๆก็ถอดถอดแล้วนานๆทีได้ถอดนะ เสร็จแล้วก็นำล้อแม็กก็ประกอบลงไป ดันลงไปให้สุดเลยฮะ ลองขยับดูสิสุดยัง โอเคสุดแล้วฮะ ลองหมุนล้อดูฮะระยะฟรีโอเคนะไม่มีอะไรติดขัดฮะ ส่วนตัวนี้ก็คือบูทด้านดิสเบรกนะตัวใหญ่ครับฝั่งนี้ตัวเล็กจะอยู่ฝั่ง ชุดข้างนะส่วนตัวใหญ่จะอยู่ด้านดิสเบรกนะด้านสวิงอาร์มการประกอบก็ให้เราใส่ที่ตัวสวิงอาร์มนะ ทำไมถึงต้องใส่แบบนี้เพื่อป้องกันบางทีเราประกอบไปแล้วตัวบูทล้อมันอาจจะไม่ลงร่องซีลนะอาจจะไปดันแล้วว่าไปพับซีลทำให้ซีลได้รับความเสียหายวิธีการประกอบก็ให้ประกอบแบบผมแบบที่ผมอธิบายเมื่อกี้เนี่ย ใส่ที่ตัวสวิงอาร์มแล้วก็ค่อยใส่สวิงอาร์มไปแล้วก็ให้มันเข้ากับเฟืองขับอ่ะอ่าประมาณนั้นอ่ะต่อมาก็ประกอบน็อตลงไปฮะ เบอร์ยี่สิบสี่นะอย่าลืมแหวนรองนะจุดนี้ แหวนรองหนึ่งตัวแล้วก็น็อตหนึ่งตัว ทำการหมุนพอตึงมือก่อนฮะยังไม่ต้องแน่นมาก เสร็จแล้วก็ทำการขันน็อตก็ยึดสวิงอาร์ม สองตัวฮะจุดนี้ ต่อมาก็ประกอบโช้ค จุดนี้ก็มีน็อตอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามตัว ยึดสวิงอาร์มสองตัว แล้วก็ยึดโช้คหนึ่งตัว ทำการขันน็อตให้แน่นนะ โดยใช้ประแจเบอร์สิบสี่ โอเคครับแน่นหนาแล้วเสร็จสับเรียบร้อย ประกอบปั๊มเบรกลงไปฮะ จุดนี้ก็ใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบสองฮะ สองตัว ต่อมาปลั๊ก เอ บี เอส นะก็จะอยู่บริเวณข้างๆกับคอยไฟนะ ก็เสียบปลั๊กลงไปได้เลยฮะง่ายๆ เสร็จแล้วก็ขันน็อตยึดสายน้ำมันเบรกนะ สองตัวนะจุดนี้ ต่อมาฝาครอบฮะ จุดนี้ก็น็อต หกเหลี่ยมเบอร์ห้า สองตัว เสร็จสับเรียบร้อยก็นำท่อมาประกอบลงไป จุดนี้ก็ถ้าท่อมันไม่เข้าก็ขยับซ้ายขยับขวานะ เล็งหาตำแหน่งให้มันดีๆ โอเคเสร็จสับเรียบร้อยน็อตยึดท่อก็มีอยู่ด้วยกันสามตัวนะ ยึดตรงสวิงอาร์มฮะสามตัวน็อตเบอร์สิบสี่ ถ้าน็อตไม่เข้าก็ขยับท่อขึ้นลงฮะ ต่อมาครับประแจบล็อกเบอร์สิบสี่ขันให้แน่นนะ ต่อมาครับวิธีการขันล้อให้แน่นก็ แบบผมแบบนี้เลยประแจบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่แล้วก็เอาเชือกเนี่ยมัดไว้ที่ ตัวเบรก อันนี้คือเราทำคนเดียวนะ ขันให้แน่นนะจุดนี้ ต่อมา ปลั๊กเซ็นเซอร์ท่อฮะ เสียบลงไปเลยปลั๊กเซ็นเซอร์ท่อก็จะอยู่บริเวณคอยไฟฮะ ง่ายๆฮะเสียบลงไปเลย ต่อมาจุดนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเป็น ยางดีกว่าเนาะยางรัดอ่า ยางรัดสายน้ำมันเบรกเซ็นเซอร์ท่อเพื่อความสวยงามนะจุดนี้ ก็หมุนหาปรับตำแหน่งให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะสุดท้ายฮะ น็อตยึดท่อฮะ จุดนี้ก็ประแจบล็อกเบอร์สิบสองฮะ ขันลงไปฮะให้แน่น เสร็จสับเรียบร้อยฮะทำการปลดเชือกฮะ อ่าเบรกเรายังโอเคอยู่นะ สุดท้ายอะ กันดีดฮะ กันดีดก็มีโน้ตยึดแค่สองตัวนะ ประกอบลงไปเลยฮะ จุดนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งฮะ ของผมเนี่ยเป็นการดีดแบบ คาร์บอนนะจุดนี้ก็ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งฮะอาจจะเป็นรอยได้ ก็ต้องค่อยๆขยับหาตำแหน่งที่ เราต้องการนะ โอเคฮะเสร็จสรรพเรียบร้อยขันน็อตได้แน่น อ่าโอเคฮะเดี๋ยวผมจะลองหมุนล้อให้ทุกคนได้ดูนะ เหมือนว่าระยะฟรีเนี่ยมันจะนานขึ้นนิดหนึ่งอะจากตอนแรกที่ผมหมุนให้ดูเนี่ยเหมือนมันจะหมุนแป๊บเดียวนะหมุนแป๊บเดียวแล้วก็หยุดพอเปลี่ยนบูทล้อไปแล้วเนี่ยเหมือน ระยะฟรีของล้อเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งอะ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทแล้วก็ลองเบิ้ลเครื่องให้ทุกคนได้ดูนะลองเบิ้ลเครื่องแล้วก็ดูการหมุนของล้อว่ามันจะมีอะไรฝืดๆติดๆขัดๆไหมลองระบบเบรกด้วยที่เรากำเบรกเมื่อกี้แล้วก็ดูการหมุนของล้อครับว่า ล้อเนี่ยมีการส่ายไหม โอเคฮะโอ้โหล้อหมุนแบบลื่นๆเนี่ยนะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย สำหรับรถใครที่มีอาการล้อส่ายนะส่วนมาก Forza ปี สองพันยี่สิบสาม นี่ก็ยังไม่มีนะส่วนมากจะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ที่มีอาการล้อส่ายอ่ะอันนี้ก็เกิดจากบูทล้อนี่แหละรถใช้งานด้วยของผมก็ยังไม่มีอาการนะแต่ว่าผมเปลี่ยนเพื่อความสบายใจครับเปลี่ยนเพื่อป้องกันอาการล้อส่ายในอนาคตนะสำหรับใครที่ออกรถมาแล้วรถมีอาการอย่างเช่นรถผมก็ตอนออกมาแรกๆนะใช้งานได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อยโลเนี่ยเวลาเราเข้าโค้งจะได้ เวลาเราเข้าโค้งก็จะมีเสียงวิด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 อ่าช่วงที่เข้าโค้งจะได้ยินชัดเจนมากผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนดีกว่าเพราะว่ามันไม่ปกติแล้วมันผิดปกติอะรถปกติมันต้องไม่มีเสียงนะมันต้องแบบว่า perfect อะนี่อย่าง พี ซี เอ็กซ์ ผมออกมาก็ไม่มีอาการอะไรนะก็มี Forza เนี่ยมีอาการผมว่ามันผิดปกติแล้วแหละผมก็เลยสั่งมาเปลี่ยนเลยเพื่อความสบายใจนะอันนี้ก็แล้วแต่นะใครจะเปลี่ยนหรือว่าไม่เปลี่ยนก็ได้อันนี้ก็ไม่ว่ากันอันนี้คือผมมาบอกวิธีการเปลี่ยนให้ทุกคนได้ดูกันวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากครับง่ายๆเลยทำตามคลิปผมได้เลยอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคลิปหน้ามีอะไรมาฝากอีกเดี๋ยวฝากทุกคนกดติดตามไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ